สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะพาทุกผมมาพูดถึงเออตู้ตัว rerun ดีกว่านะว่า สาม ตัวเนี้ยสำหรับผมแล้วผมจะเชียร์ไปทางไหนมากกว่า แต่ว่าผมมั่นใจว่าคนที่มาดูเนี่ยอาจจะมีข้อมูลที่แน่กว่าผมแน่นอนนะ ก็ถือว่าเสริมได้ แต่สำหรับผมนะ เอาแค่ อี ศูนย์ ก่อน อ่า ถ้าคนยังไม่มีเลย ตู้ phase แรกจะเป็นแรปป้าตัวละครใหม่นะ เป็นตัว gen ใหม่นะ เป็นสายปัญญา ห้า เป้า และก็ต้องรอด้วยครับผมว่าเขาจะปรับอะไรเพิ่มเติมไหม และก็ตัว rerun อย่างดันเหิงนะ อ่า พี่มังกร ณ ปัจจุบันนี้ผมว่าผมก็เล่นได้ครับ แต่ว่าผมต้องเล่นคู่กับโรบินนะ ผมลองไปเล่นคู่กับสปาร์เคิลเลยครับผม มันรีด damage ออกมาให้เพียงพอ มันต้องการตัวเออแปะ เออสถานะฝั่งตรงข้ามที่เกี่ยวกับเออเรื่องการเปราะบางหรือว่าการลด defense เพื่อที่จะเออจอเกาะได้หนักขึ้นประมาณนี้ครับ อ่า หรือว่าทำ damage ได้แรงขึ้นนั่นแหละ แล้วก็เรื่องของ แอล ซี อันนี้ผมพูดก่อนนะครับว่า ถ้าคนที่ไม่ได้สนใจ แอล ซี เลย หรืออย่าเปิด E รอนก็เปิดเลยนะ แต่ผมขอพูดถึง แอล ซี ก่อนละกัน ซึ่ง แอล ซี ของดันเหิงเนี่ย มันจะทำให้นะครับผมอัตราคีผู้สงสัยเพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันจะทำให้เรานั้น balance เรื่องอัตราคีได้ง่ายขึ้น ถามว่า damage จาก แอล ซี เพิ่มเยอะไหมผมมองว่าไม่เยอะครับ อ่า เพราะว่ามันเพิ่มแค่ เอ ที เค ไอบรรทัดแถวสี่เนี่ย ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็พื้นฟูพลังงาน ซึ่งมันจะเก็บ ulti ได้ไวขึ้นนะผม ก็อยู่ที่การตัดสินใจของแต่ละคนเลยว่าจะเปิดหรือไม่เปิด แล้วก็ E อี หนึ่ง เนี่ยไม่ได้มีเป็นพิเศษเลยนะ อ่าไปในเรื่อง stack ซ้อนทับเนี่ย ได้สูงสุด สี่ ชั้นเท่านั้น แต่ถ้าเป็น อี สอง อันนี้จะไม่ได้เรื่อง damage เหมือนกัน แต่ว่าจะได้เรื่องของการไอ้เก็บไอ้ก้อนๆแล้วกันผมเรียกแบบนี้อ่ะ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็น condition อี ศูนย์ ทั่วไป มังกรนะครับผมจะเก็บได้แค่ สอง ชิ้นเท่านั้น แต่ถ้าทุกคนนั้นปลด อี สอง มา มันจะได้เรื่องของการเออเก็บเป็น สาม เลยครับผม แบบว่าไอคอนอ่ะมันเรียกว่า Dragon ป่ะ Dragon Class ครับผมอ่ะ ซึ่งไอ Dragon Class เนี่ยปกติแล้วมันจะ เก็บได้สามเลย ถ้าทุกคนเปิด อี สอง ถามว่ามันคุ้มไหมสำหรับผม ผมก็มองว่าเออมันก็ค่อนข้างจะคุ้ม แต่ถามว่าณปัจจุบันเนี่ยตัว ดี พี เอส Gen ใหม่มันก็ damage ค่อนข้างเยอะกว่าครับ แต่ว่าผมจะไม่มีการเปรียบเทียบนั่นถึง ผมเชียร์แค่ อี ศูนย์ เอส หนึ่ง พอ ถ้าจะเล่น damage ก็พอใช้ได้ แต่แค่ต้องหาตัว sup ตัวแบกกันเหิงไปหน่อยสักตัว สองตัวครับ อ่า เพื่อทำ damage เพื่อเล่น action เพื่อลด defense ฝั่งตรงข้าม เช่นเปร่าอะไรแบบนี้ อ่า หรือว่าเล่นกับ เจ คิว ก็ได้ แต่ผมมองว่ามันไม่คุ้มอ่ะ ถ้าเล่นกับเออ เจ คิว ไปเล่นกับพวกเปร่าลด def แล้วก็แปะซะ แปะ def ให้มันแบบโดน damage แรงขึ้นดีกว่า น่าจะเหมาะครับ อ่า ซึ่งมังกรเนี่ยผมมองว่าไม่ได้มีความจำเป็นอะไรมากๆนะที่จะเปิด ถามว่าถ้าตู้นี้ข้ามได้ควรข้ามไหม ถ้าเป็นผมเหรอ เอ่อ patch ครึ่งแรกอะแรปป้าผมไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่า แต่ผมมั่นใจว่ามันค่อนข้างจะ โอ พี ในเอ่อเรื่องของ แต่ใน เอ็ม โอ ซี อันนี้ต้องมาดูกันทีว่าหมีจะขายแบบไหน เดี๋ยวมาดูกัน อ่า ขออนุญาตจบนันถึงไว้ตรงนี้แล้วกัน อ่า เพราะว่านันถึงไม่ได้เป็นตัวเอ่อ top meta ขนาดนั้น ถ้าเทียบณปัจจุบัน โอเค โอเคครับ เรามาพูดถึงตัว rerun ตัวที่สองตู้ phase ต่อไปดีกว่านะ มันจะเป็นโยมินะครับผม อ่า ซึ่งโยมิเป็นตัวละคร gen ใหม่ที่ damage ทะลุหลอดมากๆเลยนะ ถึงแม้จะอาจจะไม่แรงเกือบที่สุด แต่ก็ถือว่าแบกได้แล้วก็ฟาร์มของได้สบายเลย เพราะว่าโยมิมีสิ่งที่เรียกว่า one shot มอนได้นะครับผม อ่า ซึ่งไอการ one shot มอนคือต้อง one shot มอนกีกี้นะครับผมที่เป็นมอนตัวเล็กๆอ่ะอ่าแค่เพื่อนๆกด skill เทคนิคหรือ skill E ใส่มอนแบบรัวๆได้เลยนะ มอนใน wave ก็จะตายไปเลยครับผม โดยที่เรานั้นไม่ต้องเข้าไปต่อสู้ อันนี้คือข้อดีที่ตัวนางนั้นสามารถทำได้ ที่ทุกคนนั้นไม่สามารถทำได้ แต่ก็ถือว่ามีข้อเสียเหมือนกันตรงที่ ถ้าไม่มีของโยมิจะเป็นตัวที่เล่นยากมากๆ คือแน่นอนว่ามันต้องสุดครับผมทำให้อัตราคิ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ก็สัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับขั้นต่ำแล้วก็ความแรงคิต้องสัก สองร้อย ไม่ก็ประมาณสัก หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยครับทำเท่าที่ไหวนะ ถ้าเป็นคนที่เล่นมานานแล้ว ถ้าคิดว่าตู้แพ็กก่อนๆคุณพลาดโยมิไป เพราะฉะนั้นนี่คือโอกาสของทุกท่านและที่จะเปิดตัวละครตัวนี้มาใช้อ่ะซึ่งผมจะแนะนำว่าให้เปิดตัวมาใช้ก่อน แอล ซี ถามว่าไม่มีลำบากไหมผมมองว่าลำบากครับผมมากๆเลย เพราะว่าไอ้ แอล ซี นี่แหละมันจะเป็นตัวแบบทำให้ damage แบบพุ่งกระฉูดเลยอ่าเพราะว่ามันจะทำให้เรื่องของการ balance damage critical มันบวกให้เยอะมากๆครับผมประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยซึ่งมันจะทำให้ผมแบบไม่ต้องไปสนเรื่องความแรงคีเยอะ แค่ต้องไป balance เรื่องอัตราคีให้มันแบบพอสมดุลแค่นี้แหละครับ จบเลย ถ้าเก็บ stack โยมิใช่ไหมอ่าถ้าทุกคนไม่มี แอล ซี ทุกคนเก็บ ulti tier หลอดมันจะได้ tier หนึ่งใช่ไหมอ่าทุกครั้งที่ตี skill E หนึ่งก้อนพอ ถ้ามี L ถ้ามี แอล ซี จะได้เป็นสองก้อนเลยครับ มี แอล ซี กับไม่มี แอล ซี จะต่างกันมาก ถ้ามี แอล ซี จะเก็บ ulti ได้เร็วขึ้นแน่นอนครับ อืม อันนี้ชัวร์แล้ว แต่ถ้าไม่มี แอล ซี จะเก็บ ulti ได้ช้ากว่าปกติ และก็การทำ damage มันจะถี่แบบน้อยลงมากๆ แอล ซี มีผลครับ และถ้าคุณผู้ชมไม่อยากได้ แอล ซี อี หนึ่ง ถามว่าจำเป็นไหมไม่ได้จำเป็นครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับเออมันบอกว่าอะไรนะสร้าง ดี เอ็ม จี ให้แก่เป้าหมาย Effect debuff แล้วอัตราคีจะเพิ่มขึ้นเมื่อสร้าง damage อ๋ออันนี้ไม่ได้บวก damage มันทำให้อัตราคี balance ได้ง่ายขึ้น คือเราสร้าง damage ไปแล้วอ่ะ อันนี้มันจะไปบวกอัตราคีให้อีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ตาม debuff แค่หนึ่งใช่ปะแต่ถ้าเป็น อี สอง เพราะว่าทุกคนนั้นใฝ่ฝันว่าเออผมอยากได้โยมิ อี สอง ครับ เพื่อเอามาจบคอนเทนต์ต่างๆ ถ้าคนที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องการปลด E เดรอนก็แค่ อี ศูนย์ ก็พอแล้ว ไม่ต้องไปโฟกัส แค่มี แอล ซี จบเลยครับผม ผมมองว่าแค่นี้ก็แบบ perfect แล้วอะไม่ต้องไปเปิด E เดรอนเพิ่ม แต่ผมก็เข้าใจสายฟรีแหละว่าเอออยากได้ตัวแบบที่มันแบก damage แบบไปเลยอะอ่า แบบจบคอนเทนต์ทุกอย่างโดยที่ไม่ต้องแบบไปพึ่งตัวละครตัวอื่นแบบนี้แต่มันจะทำให้ทุกคนนั้นเบื่อไวผมบอกเลยนะว่า ถ้าทุกคนดองเพชรเพื่อโยมิเปิด อี หก เนี่ยมันไม่คุ้มเลยนะถ้าเป็นสายฟรีแต่ถ้าเป็นโลมาหรือว่าเป็นวานก็ไม่เป็นไรครับผมผมไม่ว่า แต่ถ้าคนที่แบบเล่นแบบไม่ได้เติมสักบาทอย่างเงี้ย มันจะดูขาดทุนไงแต่ถามว่าเปิดได้ไหมก็เปิดก็ได้ผมไม่ห้ามทุกคน อ่าซึ่ง อี สอง เนี่ยมันจะทำให้ตัวลบล้างหนึ่งตัวลบหายไปเลยครับผม ใส่เป็นตัว buff ไปครับผมอ่าเช่นปกติแล้วถ้าทุกคนมีเออ อี ศูนย์ มันต้องการตัวลบล้างสองตัวเพื่อไปเล่นคู่กับโยมิแต่ถ้าคนมี อี สอง ถอดตัวลบล้างหนึ่งตัวไปเลยครับแล้วก็ไปใส่เป็นตัว buff damage ดี เอ็ม จี อย่างสปาร์เคิลก็ได้แล้วก็ buff หนึ่ง turn โบเนียก็ได้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีมากๆสำหรับ อี สอง แต่ถามผมปลดไหม ผมต้องดูก่อนว่าแรปป้ามันทำให้ผมแบบอยากเปิดหรือเปล่าไง ถ้าตัวมันดีไซน์ก็ว่าน่ารักดีอ่ะเป็นสาวเบียวๆอ่ะชอบคือด้านเหิงทุกคนห้าสิบห้าสิบแล้วกัน อวยเปิดไม่อวยเปิดโยมิควรเปิดไว้อย่างน้อยมีตัวก่อน มี แอล ซี ก็ได้มี แอล ซี ก็ได้แต่ถ้ามี แอล ซี จะสบายมากๆแล้วก็เรื่องของ E ต่างๆเนี่ยถ้ามันจะ โอ พี เลยเนี่ยมันต้อง อี สอง ครับผม สายฟรีควรจบหรือว่า stop ที่ อี สอง เท่านั้นถ้าไปมากกว่านี้ทุกคนจะไม่มีตัวอื่นเล่นไงอ่ะโอเคก็ประมาณนี้ แล้วก็เรื่องของถามว่ามี แอล ซี สี่ดาวใช้ได้บ้างก็มี แอล ซี เอ่อของอาชรอนเต้นรำกับแบสบอลนะอันนั้นนะมันจะทำให้เรื่องของการทำอัตราคิดได้ง่ายขึ้นด้วยอ่าแล้วก็ มันจะไม่สนค่า def อันนี้คือดีมากครับผมแล้วก็ไม่สนความเร็วประมาณเอ่อ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หรือว่าลดความเร็วแหละผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมยังไม่ได้ทดลองเลยอันนี้ประมาณนี้ครับสำหรับโยมิและก็ทีม ก็จะเป็นเออ ถ้าทีมในปัจจุบัน E อี ศูนย์ เอส หนึ่ง ก็จะเป็นเออโยมิ เจ คิว แล้วก็เปล่าแล้วก็ตัวฮิวเป็นตัวอะไรก็ได้ครับผมตัว sup โอเคประมาณนี้นะ โยมิพูดนานหน่อยนะเพราะว่ามันข้อมูลต้องแน่นจริงๆอันนี้ โอเคต่อไปเป็นอเวนเจลีนนะอันนี้ตัวผมยังไม่มีนะครับแต่ว่าผมจะเปิดมาเล่นแน่นอน เป็นตัวละครที่ควรค่าแก่การมีผมดูณปัจจุบันแล้วเนี่ยตัวละครที่เสกโล่ได้ทีหานั้นอย่างอเวนนะทุกคนที่ไม่ได้เปิดอ่ะ นี่คือการ rerun กลับมารอบสองทุกท่านควรมีเก็บไว้ใน ไอ ดี ครับเพราะว่ามันประกันชีวิตได้จริงๆเพราะว่าตัวละครเกมที่เป็นอนุรักษ์ในตอนนี้ทุกคนสังเกตได้ว่าฟู่เสียนน่ะ ทุกคนก็ยังใช้งานอยู่ได้ เอาเวนก็ยังใช้งานอยู่ได้ห้องหนึ่งเอาเวนห้องหนึ่งฟู่เสียนก็ได้ครับมันไม่ได้แพ้ทางเลยแต่ถ้าทุกคนไปเจอ มอนส์ ที่เป็น damage เป้าเดียว อันนี้เอาเวนจะไม่ชอบมากๆ พอโล่มันจะเสกไม่ทันไง มันจะโดนแบบกระทุ้งเรื่อยๆครับ และโล่ของเอาเวนก็จะเด้งเพื่อไม่ทัน นอกจากว่าจะกด skill E อ่ะเพื่อเสกโล่ใหม่ ซึ่งมันจะใช้ passive ตรงนั้นไม่ไม่คุ้มค่าไง แล้วก็เรื่องของ แอล ซี เอาเวนอันนี้ไม่ต้องจำเป็นเลยนะ มันเพิ่มเรื่องการแปะสถานะ อ่า เหมือนจะบวกเออ ดี เอ็ม จี ป่ะ ถ้าจะไม่ผิดนะครับ ผมไม่ได้มีเอาเวนก็เลยแบบยังไม่รู้ข้อมูลมาก แต่ว่าเท่าที่ผมไปยืมไอดีเพื่อนๆเล่นมา ก็รู้สึกว่า มันสบายดีอ่ะ มันไม่ต้องมากังวลเรื่องแบบเลือดเลือดไหลเลยอย่างเงี้ย แต่ถ้าทุกคนอยากจะเทียบกับฟู่เสียน ผมจะทุกท่านไว้ก่อนนะว่า ในอนาคตถ้ามันมีมอนที่มันตีทะลุโล่มา เอาเวนจะตกงานทันทีเลยนะ ผมใช้ว่าไม่ตกงานดีกว่า ใช้คำว่าจะเล่นยากมากๆเลย แต่ในปัจจุบันนี้ผมมองว่ายังไม่มีครับ ก็เลยเอาเวนกับฟูฟู่เนี่ยยังแบบยัง tier เท่าๆกันอยู่ แต่ถ้ามันมาเมื่อไหร่เนี่ยฟู่จะหุ้นขึ้นและก็กระโดดสูงมากๆ นี่แหละครับ อ่า แต่ว่าจะไม่พูดมากกว่านี้แล้วกัน เดี๋ยวรอมาก่อนมอนประเภทนั้นนะ ส่วนเอาเวน ควรค่าแก่การมีไหม ควรครับผม rerun มารอบนี้ถ้าทุกคนที่ อยากจะเปิด E เพิ่ม เปิดก็ได้ แต่ผมแนะนำว่า E ศูนย์พอ แล้วก็ แอล ซี เอส หนึ่ง ก็ได้ ไม่มีก็ได้ใช้ แอล ซี เจอผ่านก็ได้ ของฟูก็ได้ครับผม ที่มันเกี่ยวกับเรื่องของการบวกเออเรื่องของ Def หรือว่า Defense เยอะๆอันนี้จะดีมากครับ อ่า โอเค ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้มาพูดถึงเอาเวนเยอะนะ คือผมไม่ได้มีตัวข้อมูลก็แบบอาจจะไม่ได้ขนาดนั้น แต่ก็ขอให้ทุกคนรู้ไว้ว่า rerun มาสองตัวควรเปิดไหม โยมิควรมี เอาเวนควรมี มังกร ห้าสิบ ห้าสิบ อวยเปิดไม่อวยไม่เปิด จบนะครับ โอเค ประมาณนี้ อ่ะ ถ้าข้อมูลตกหล่นอะไรไปขอไว้ทุกคนด้วยนะ ตอนนี้ก็ เออดึกแล้ว ผมก็อัดคลิปตอนช่วงดึกแหละ มันก็อาจจะแบบสมองอาจจะลืมๆมั่ง แต่ก็ขอไปทุกคนด้วยนะ แต่ถ้าผมพูดผิด ทุกคนก็เสริมใต้คอมเมนต์ได้ว่าเออผมพูดขาดอะไรแบบนี้นะ อ่ะ ก็ขออนุญาตทุกคนไปนอนละ โอเค เดี๋ยวต้องตัดคลิปแล้วก็ลงต่อ น่าจะวันอังคารครับ ไม่ก็วันจันทร์ที่ผมจะลงคลิป อ่า วันนี้ขออนุญาตลาไปแบบบ๊ายบาย